สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกมลภัทร ขอเหนี่ยวกลาง รหัสนักศึกษา 631501201 นักศึกษาชั้นปีที่ 2 สาขาวิชาการศึกษาประถมวัย คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมิค่ะ วันนี้ดิฉันแต่งหน้าเป็นหมีแพนด้าและจะมาร้องเพลงหมีแพนด้าค่ะ เชิญรับชมค่ะ หมีแพนด้าน่ารักยังไง ทำไมใครใครชอบหมีแพนด้า หมีแพนด้าน่ารักยังไง ทำไมใครใครชอบหมีแพนด้า หมีแพนด้าชอบกินต้นไผ่ กิ้งมากิ้งไป เหนื่อยนักพักนอน หมีแพนด้าตัวกลมหน้ากอด มีขนสีขาวสลับสีดำ แพนด้าชอบอากาศหนาว บางวันนอนยาว บางวันเล่นซน หมีแพนด้าน่ารักเหลือทน หนูหนูทุกคนชอบหมีแพนด้า